เอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์และคุณนายวีนัทธรรมสาโรรัตน์นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับห้องน้ำเชิญด้านหลังเลยครับด้านหลัง เป็นห้องน้ำมีห้องน้ำชายและห้องน้ำห้องน้ำหญิงนะครับด้านหลังตรงต้นปาล์มนะครับ ครับ หลังจากที่ท่านได้เข้าห้องน้ำ หลังจากที่ท่านได้เข้าห้องน้ำแล้วนะครับก็ขอเชิญท่านได้เข้านั่งโต๊ะพักผ่อนตามอัธยาศัยมาแบบคุ้นเคยก็อาจจะร้อนสักนิดหนึ่งแต่ว่าพวกเราก็เย็นฉ่ำและมากด้วยน้ำใจนะครับกับพี่น้องชาวตำบลตลาดจินดาพี่น้องชาวนครปฐมของเรานะครับวันนี้นะฮะเรามีเพื่อนๆมีพี่มีน้องคอยต้อนรับท่านอยู่นะครับอ่าอ่าฝ่ายศิลปะบ้าง ดูแลเรื่องการเกษตรบ้างซึ่งเป็นเกษตรปลอดสาร เนื่องจากว่าจิตใจที่เราจะตั้งใจมุ่งมั่นทำงาน ตรงกันเราก็เลยมาร่วมกันนะครับ บัตรเลยบัตรบัตรขอขอร่มตรงนั้นมามีมีร่มตรงนั้นคันแล้วก็ช่วยย้ายคันแดงด้วยคันนะครับขาตั้งอยู่นี่อยู่แล้วเอาร่มมาอย่างเดียวร่มมาอย่างเดียวขาตั้งอยู่นี่อยู่แล้วนะฮะโอเคแล้วคันแดงนี่ยกยกมาเลยครับยกคันแดงขึ้นมาครับมามามาอยู่ตรงนี้ก่อนมากลางตรงนี้ก่อนครับนะขาขานู้นบัตรอยู่นี่บัตรอยู่นี่ครับ สามารถเอามากลางตรงนี้ก่อนได้เลยครับกลางแล้วก็เสียบขาตั้งได้เลยครับ ครับในนามของศูนย์ชุมชน คนรักทีม ของท่านพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์และคุณนายวีนัทธรรมสาโรรัตน์ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ นะครับก็ขอต้อนรับคณะอำนวยความยุติธรรม จากสามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะและพี่น้องด้วยความยินดียิ่งครับ ขอเรียนเชิญท่านเข้าสู่ยังสถานที่ของท่านแม่ทัพนะครับนะฮะ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ข้างในค่ะ น้ำอยู่ตรงไปเลย น้ำตรงไปเลยนะคะ
อ๋อ ได้ครับยินดียินดีครับเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนแล้ว
ห้องน้ำห้องท่าอยู่ข้างหลังนะครับ
ไปไป ตาตาลี
ครับสวัสดีทุกคนครับเชิญเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสุขาหรือห้องน้ำก็อยู่ทางด้านหลังอาคารนะครับเดินเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำชาย และเนี่ยที่เคาน์เตอร์ของเราก็มีน้ำมะพร้าวเย็นๆนะครับน้ำมะพร้าวเย็นเจี๊ยบเป็นมะพร้าวของ พื้นบ้านตำบลตลาดจินดาของเรา ตรงนี้เรามีผลไม้พื้นบ้านไว้คอยต้อนรับท่านนะครับ เป็นมะพร้าวฝรั่งชมพู่นะฮะ ส้มโอซึ่งเป็น ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครปฐมของเรานะครับเรามีไว้คอยต้อนรับท่านนะครับห้องน้ำก็เชิญด้านหลังนะครับท่านจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตกับ โต๊ะที่เราเตรียมให้ท่านนะครับขอขอเรียนเชิญท่านทางด้านนี้นะครับท่านครับโต๊ะที่เตรียมให้เตรียมให้ท่านด้านท่านคือด้านนี้ จุด้วยผ้าสีขาวนี่นะฮะเพราะว่าอาหารนี้เราแยกกันอาหารใต้อยู่ทางด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้คือของคณะผู้ที่ต้อนรับจะเป็นประเภท อะไรอย่างเงี้ยนะต้องขอความกรุณาให้ท่าน
ลูกอยู่โรงพยาบาล
ได้เลยครับที่ปูผ้าสีขาวอยู่ทางด้านนี้นะฮะ อาจจะร้อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ครับสวัสดีครับ
ค่อยๆยินดีต้อนรับนะครับ
นี่เพิ่งมาใช่ไหม